ไปชมวิวข้างบนค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่นี่กันนะคะ ไปดูซิว่าวิวข้างบนเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่หน่องจะพาขึ้นไปค่ะ โอเคไหม ไปกันเลยค่ะ
หอสังเกตการณ์นี้นะคะมีชื่อว่า Mole turm ที่ Fiedridichafen ค่ะ บนทะเลสาบคอนสแตนต์นะคะ ก่อนที่จะเดินไประยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรถึงข้างบนนะคะ เราจะผ่านสะพานตรงนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะชมวิวด้านข้างไปด้วยแล้วกันนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดินสวนกันไปมานะคะ นี่ค่ะ ก็สองข้างนะคะ ก็จะเป็นวิวของทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ซึ่งความสูงของหอคอยเนี้ยก็สูงมากเลยค่ะ แล้วก็สร้างมาประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ ทั้งหมด 9 ชั้นค่ะ 2 ชั้นด้านบนออกแบบให้เป็นจุดชมวิวนะคะ ซึ่งจุดชมวิวข้างบนเนี้ยก็จุได้ประมาณ 50 คนนะคะ ต่อครั้งนะคะ เพื่อที่จะรับน้ำหนัก นี่ค่ะวิวฝั่งซ้ายจะเป็นท่าเรือนะคะ ซึ่งมาทั้งจากประเทศเยอรมันเองนะคะ ตรงนี้คือเยอรมันนะคะ แล้วก็มีเรือที่ข้ามฟากไปมาระหว่างชายแดนประเทศก็คือประเทศออสเตรียนะคะ แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลกันมาก สามารถโดยสารทางเรือได้ นี่ก็คือเป็นการเขาเรียกอะไรนะ กลับลำนะคะ กลับลำของเรือนะคะ ที่กำลังจะเข้าหรือออกจากประตูนะคะ ประตูทางเข้าเรือนะคะ ตรงนี้ตรงไหนถ้ามีแดดส่องเนี่ย สีของน้ำเนี่ยก็จะสวยเหมือนทะเลเลย แต่จริงๆเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะ นี่ก็เป็นวิวโดยรวมนะคะ ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะช่วงชายทะเลสาบของเมือง Fiedridichafen นะคะ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็สามารถที่จะนั่งชมวิวไปได้สำหรับใครที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนนะคะ วิวก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ในขณะที่ทำคลิปนี้พี่หน่องไม่ได้ตัดเลยนะคะ ถ่ายยาวเลยตั้งแต่เดินมานะคะ ตั้งแต่เดินมา ตอนนี้เรากำลังจะเป็นทางขึ้นแล้วนะคะ บันไดก็จะทำด้วยแผ่นเหล็กนะคะ ทั้งหมด 117 ขั้นด้วยกันนะคะ ก็ค่อยๆเดินกันขึ้นไปนะคะ ก็มีการสวนกันขึ้นสวนกันลงนะคะ ทั้งหมดก็ 9 ชั้นตามที่บอกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ถึงชั้นดาดฟ้านะคะ ชั้นจุดชมวิวที่ดาดฟ้ามันก็จะไม่มีเหล็กกั้นให้แบบว่าเกะกะลูกตานะคะ เราก็สามารถที่จะมองได้รอบนะคะ ตรงนี้มันยังเป็นแบบทางบันไดขึ้นอยู่ก็จะถ่ายวิวได้ไม่ค่อยชัดเจนนักนะคะ หอสังเกตการณ์นี้นะคะ ความลึกของฐานรากเขาก็ถึง 55 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ก็ลึกนะคะ หอนี้ก็ใช้วิธีการขึ้นบันไดอย่างเดียวนะคะ เขาจะไม่มีลิฟต์ค่ะ ให้เห็นนะคะ จุดประสงค์ของเขานะคะ ก็ เพื่อที่จะสังเกตการการเข้า ออกของ เรือที่จะเข้ามาที่ปากประตูของทะเลสาบนะคะ ของท่าเรือคอนสแตนต์ตรงนี้ค่ะ ท่าเรือ Fiedridichafen ค่ะ ในขณะที่เดินขึ้นนะคะ อย่ากลัวที่จะเหนื่อยค่ะ เพราะว่าขึ้นไปถึงจุดชมวิวแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าจริงๆสำหรับการขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ สุดยอดมากๆ ได้วิวฟรี แม้ในยามเย็น ทางขึ้นก็ปลอดภัยค่ะ ราวเหล็กที่กั้นเนี่ยค่ะ ก็แข็งแรงมากๆนะคะ คือไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความเหนื่อยเลยค่ะ เพราะได้วิว ซึ่ง นี่ค่ะ แนวของ หอเนี่ยเขาจะ ทำให้สอดรับกับแนวที่ มากั้นนะคะ เป็นรางเหล็ก เพื่อไม่ให้เรือชนกันนะคะ ตรงนี้จุดประสงค์ของเขานะคะ ท้องฟ้าก็สวย นี่วิวรอบเมืองนะคะ วิวด้านบนนะคะ จากจุดชมวิว นี่แหละค่ะ เป็นคล้ายๆเคาน์เตอร์กั้นเพื่อไม่ให้เรือชนกัน
กว่าจะมาถึงเกือบ 4 นาทีนะคะ จากข้างล่างขึ้นมานะคะ ขึ้นแบบเร็วๆ แบบไม่ต้องแวะเลยค่ะ มายืนหอบอยู่สักครู่นึง <laughs> นะคะ และณตอนนี้นะคะ ก็จะถ่ายวิวทั่วๆนะคะ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เป็นวิวรอบๆเมืองของ Fiedridichafen ช่วงหนึ่งที่มันอยู่ด้านฝั่ง ท่าเรือนะคะ
เริ่มจากมุมนี้แล้วกันนะคะ ท่าเรือ Fiedridichafen เราจะมองเห็น พิพิธภัณฑ์เซปเพลีนเรือเหาะนะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ ชายเมืองท่าเนาะเป็นเมืองทะเลสาบแล้วก็ติดกับเมืองนะคะ ซึ่ง เมืองนี้ มีความสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ เป็นศูนย์กลางของมหาวิทยาลัยดังๆ นะคะ มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายแถมด้วยความสวยงามนะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์ของธรรมชาติ ไล่เลาะลงไปติดกับทะเลสาบนะคะ ก็สัมผัสวิวทะเลสาบ ที่สวยงามนะพระอาทิตย์กำลังแบบ ส่องแสงนะคะ สะท้อนกับท้องน้ำนะคะ ผู้คนที่มาก็คือถ้าขึ้นมาได้ถึงข้างบนถือว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ ทะเลสาบคอนสแตนต์หรือทะเลสาบโบเดนเซนะคะ เป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ อยู่บนแม่น้ำไรน์นะคะ ในประเทศเยอรมันหรือเขาเรียกว่า Lake Constance ค่ะ ซึ่งเขาก็ จะ อยู่บริเวณเชิงเขานะคะ ทางตอนเหนือของเทือกเขาแอลป์นะคะ แล้วก็ ติดต่อกันชายแดน 3 ประเทศเยอรมัน ออสเตรีย แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เรา สามารถ มันกว้างมากค่ะ ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเราจะไปสัมผัสธรรมชาตินะคะ บริเวณรัฐโบเดนวูเทนเบิร์กนะคะ ก็จะเจอทะเลสาบนี้ นี่ตรงนี้นะคะ เป็นคล้ายๆประตูนะคะ ทางเข้าออกของเรือนะคะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเรือส่วนตัวนะคะ เขาจะออกไปท่องทะเลสาบค่ะ นี่แหละค่ะ มันก็คล้ายๆเคาน์เตอร์ เนี่ยค่ะ แนวยาวๆตรงเนี้ยป้องกันไม่ให้เรือชนกันนะคะ ก็สร้างมาเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับเรือด้านนอกแล้วก็ด้านในประมาณนี้ค่ะ เนาะ ก็ยังมีวิธีการที่แบบ เนี่ยค่ะ จะมีกุญแจนะคะ ใครมาแล้วเอากุญแจมาคล้องนะคะ หลายๆที่เราก็จะเห็น นี่เป็นบันไดทางลงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันค่ะ
ถึงเวลาวันนี้ก็ต้อง อำลานะคะท่าเรือ Fiedridichafen พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ แล้วจะมาอีกนะคะ เอารูปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกค่ะณ คอนสแตนโบเดนเซ Fiedridichafen หรือท่าเรือ Fiedridichafen หรือนะคะ ทะเลสาบคอนสแตน โอ้ <laughs> มีเรือมาแล้วค่ะ <laughs> ไปลำนี้กันเลยไหมคะ เสียงดังมากเลยค่ะ <laughs> ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย